จะมึดด่างมันเต็มตัวเหมือนกูมีของคลังจะเเรดความหมายมากมายฟังลงในผิวหนังจะรวูเดินมาใกล้กับความเชื่อไม่คิดกับหลังหันจะเทุกวันยังเหมืนเดิมกูตามหลับฝันเดิม กูมีคูชอยู่ในแบ็กวูดสองกิ้งพิษภายใตประเทศขนาดที่มึงยังแซกกูคนในแก๊งมีแต่แทตทูพี่พองน้องเพื่อนนั้นอยู่ไปหายมาแบกกูที่มึงเห็นอ่ะไม่ใช่ใครยังมีแด๊ตซูและกูทำแต่ธุรกิจ yeah that's true นแบงค์พันขนาดที่มึงยังแอคชูถ้ามนหนึ่งกูหายไปได้สบนอ้กบ้านเกิดอยู่ที่ไหล่ซ้ายคนตายอยู่ที่ไหล่ขวา feel, มันรือไหมกูทุกเรื่องที่กูสว r v และมึงมีเฮียอะไรจะพูดกับกูปะวะ i this shit out for my gang. I'm gonna attack this shit out for my fam. Go suck, pee and gals, <laughs> I'm with the cannon. You know a lot of haters, I'm a cockup and fan. Yeah, first I did on the local suck with the end goal.